สวัสดีเช้าวันพฤหัสครับ กินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง มีผัด สามชั้นใส่มะเขือนะครับ ผัดพริก ทอดลูกชิ้นครับ นี่เป็นไข่เจียวหมูสับนะครับ ที่ผมทอดเอง นี่จะเป็น น่าจะเป็น แกงส้ม ผักรวมนะครับ มีเห็ด มีบวบ นะครับ มะเขืออีกเช่นเคย กินข้าวด้วยกันครับ
เอากินข้าวเลยเอา
เอาไข่เจียวก่อนเลยครับ คำแรก เอาซอสลงไป
ยิงพูดทาเล็ก ทาเล็กลูก อืม
นี่ กินข้าวด้วยกันนะครับ
ทำไมไม่กินนะลูก
อร่อยมากเลย
ไม่เอาเอาทาเล็กเอา
แกงส้มนะครับเนี่ย
ทาเล็กครับ
อันนี้เห็ดนะครับ เห็ดนางฟ้า
ยิง โอเค อ๋อหมดแล้ว ยิงให้หมดที่ในในในบริงอ่ะได้ไหม
อร่อยครับ สดร้อนๆ นี่เป็นสามชั้นผัดมะเขือนะครับเนี่ย แม่ก็ผัดใหม่เมื่อเช้า
อืมอืม นั่งลง
มะเขือจากสวนครับ
อุ้ย เอาที่ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวเขาเรียก มาเลยน้อง
ลูกชิ้นครับ จิ้มซอส
อืม
ปลามะเขือเทศ สดนี่ดีกว่าแกงส้ม มีเห็ดมีบวบนะครับ สดร้อน ไข่เจียวหมูสับอินสตาแกรมครับเนี่ย
ตื่นมาซักผ้าเลย เต็มตะกร้าล้นตะกร้า
กินข้าวกับผมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย